สวัสดีค่ะ สวยสมมงสำหรับ Isabella หรือ Isabella Menin มิสแกรนด์บราซิล ผู้คว้ามงทองจากเวทีมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล 2022 ซึ่งการประกวดครั้งนี้จัดขึ้นที่เซนตู อินเตอร์เนชั่นแนล คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ ณ ประเทศ Indonesia และในปีนี้มีความพิเศษ คือฉลองครบรอบ 10 ปี สร้างตำนานควีนแกรนด์คนที่ 10 ที่โลกต้องจารึก สำหรับประวัติของ Isabella หรือ Isabella Menin มิสแกรนด์บราซิล เจ้าของตำแหน่งมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล 2022 เธอมีอายุ 26 ปี ส่วนสูง 178 เซนติเมตร เรียนจบปริญญาตรีด้านเศรษฐศาสตร์ และจบระดับปริญญาโทด้านการเงิน จาก University College London เธอสามารถพูดได้ 5 ภาษา คือภาษาอังกฤษ ภาษาโปรตุเกส ภาษาสเปน และสามารถสื่อสารได้ในภาษาฝรั่งเศสและอิตาลี โดยพูดภาษาอังกฤษและภาษาสเปนได้ในระดับ native และพูดสื่อสารภาษาฝรั่งเศสและอิตาลีได้ดี ปัจจุบันเธอเป็นผู้ก่อตั้ง Beyond Project ซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่ช่วยเหลือและสนับสนุนคนพิการ ทั้งโครงสร้างพื้นฐาน และจัดหาอุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับคนพิการ โดยมีเป้าหมายแรกที่ประเทศบราซิล และจะแพร่ไปทั่วโลก นอกจากนี้ Isabella Menin มิสแกรนด์บราซิล ยังได้พูดถึง speech การประกวด Miss Grand International 2022 ว่า รู้ไหมคะว่าหนึ่งในปัญหาที่ราคาแพงที่สุดในโลกคืออะไร ทุกๆ 5 ชั่วโมง เด็กคนหนึ่งจะถูกฆ่า เมื่อเด็กถูกฆ่า ส่วนหนึ่งของสังคมก็ถูกลบไปด้วย พวกเราควรร่วมกันส่งเสริมการศึกษา แทนที่จะพบเจอกันในสงคราม เพราะมนุษย์เรามีเชื้อชาติแตกต่างกัน แต่เรามีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันก็คือ ความเป็นมนุษย์ค่ะ ท่อนนี้พูดเป็นไทย ร่วมมือร่วมใจ สร้างพื้นฐานที่ดีให้โลกของเรากันค่ะ